Gossip บันเทิงห้า สนับสนุนโดยครีมทาฝ้าเมลาเคลียตอบปัญหาฝ้าของสาวไทย ผลิตภัณฑ์ล้างจาน Dish Happy คุณ happy จาน happy
กอสซิปบันเทิงห้าวันนี้ว่ากันในเรื่องนางเอกแม่เหล็กแห่งวงการบันเทิงไทย ที่ไม่ว่าพวกเธอจะหยิบจับหรือทำอะไรก็เป็นกระแสไปซะหมด โดยเฉพาะละครเรื่องไหนที่มีพวกเธอเป็นตัวเอกของเรื่องแล้วแล้วก็รับรองได้ว่าเรตติ้งพุ่งกระฉูดหยุดไม่อยู่ คนดูติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างแน่นอน confirm เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีใครกันบ้างที่ได้รับตำแหน่งนี้ไปครอบครองค่ะเริ่มกันที่นางเอกแม่เหล็กแห่งวงการบันเทิงไทยเบอร์หนึ่งคงต้องยกให้เธอคนนี้เลยค่ะสำหรับสาวอั้มพัชราภาที่ยากจะปฏิเสธได้ว่าเธอคือนางเอกระดับแม่เหล็กตัวแม่ที่ครองใจประชาชนทุกเพศทุกวัยเพราะไม่ว่าสาวอั้มจะหยิบจับหรือทำอะไรก็เป็นกระแสข่าวไปซะหมดหรือจะเล่นละครเรื่องไหนก็สามารถเรียกเรตติ้งให้กับละครเรื่องนั้นได้อย่างถล่มทลาย
ทุกคืนหลับยังไม่ลง เฝ้าแต่คิดถึงเธอเสมอ
ปฏิบัติกับจี้ให้เหมือนกับที่ผู้ชายเขาปฏิบัติกับผู้หญิงนะ
ถึงปีหนึ่งเธอจะรับเล่นละครปีละเรื่องหรือสองเรื่องเท่านั้นก็เถอะค่ะแม้แต่หนังจอเงินเรื่องล่าสุดที่สาวอั้มเล่นคู่กับพระเอกหนุ่มหน้าใหม่อย่างหนุ่มเคนภูมิภูมิในเรื่องสามสิบกำลังแจ๋วก็สามารถโกยรายได้กว่าหกสิบสองล้านบาทงานนี้พระเอกหน้าใหม่อย่างหนุ่มเคนก็เลยแจ้งเกิดเต็มตัวส่วนหนึ่งก็จากบารมีของนางเอกตัวแม่อย่างสาวอั้มนี่แหละค่ะมาต่อกันที่นางเอกระดับแม่เหล็กตัวแม่อีกหนึ่งคนสำหรับสาวชมพู่อารยาที่หลังจากกระโดดย้ายค่ายหันมาพลิกบทบาทเป็นสาวสุดร้ายและแรงสำหรับบทของเรยาในละครเรื่องดอกส้มสีทองก็ทำให้เธอดังเป็นพลุแตกเรตติ้งถล่มทลายและคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมมาครอบครองเป็นเครื่องการันตีความสามารถให้เธออีกด้วยล่ะค่ะคราวนี้ไม่ว่าเธอจะก้าวไปไหนหรือทำอะไรก็เกิดเป็นกระแสไปซะหมดโดยเฉพาะเรื่องของแฟชั่นการแต่งกายที่ไม่ว่าเธอจะใส่ชุดไหนสไตล์อะไรเป็นต้องฮิตจนสาวๆนำมาแต่งตามกันทั่วบ้านทั่วเมืองงานนี้ก็เลยต้องยกให้เธอเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางด้านแฟชั่นไปอีกหนึ่งคนแล้วค่ะ
เพียงแค่เธอวางมือสัมผัส เป็นอะไรดีๆแค่มีเธอ
มากันที่นางเอกแม่เหล็กคนนี้บ้างสำหรับสาวเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณที่จัดได้ว่าเป็นนางเอกแม่เหล็กเบอร์ต้นๆของเมืองไทยที่สามารถเรียกเรตติ้งให้กับละครที่เธอแสดงได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องทาสรักสวยรัชโสดรักนี้หัวใจเราจองและล่าสุดกับบทบาทของบัวระวงในเรื่องกลลักลวงใจนอกจากนั้นเธอคนนี้ยังจัดได้ว่าเป็นแบบอย่างทางด้านการแต่งกายอีกหนึ่งคนด้วยล่ะค่ะ
อีทาสคนเนี้ย คิดจะเอาท่านชายดาบคู่หมั้นของท่านเป็นผัว
ทำไมทำไมฮะ
ทำไม่ได้หรอก
เธอคนนี้เรียกได้ว่าเป็นนางเอกแม่เหล็กตัวแม่ของวงการบันเทิงไทยอีกหนึ่งคนสำหรับสาวแอน ทองประสมด้วยความสามารถทางด้านการแสดงอย่างล้นเหลือการันตีได้จากรางวัลทางด้านการแสดงมากมายที่เธอได้รับและละครหลายๆเรื่องที่สาวแอนแสดงก็สามารถเรียกเรตติ้งได้อย่างถล่มทลายคนติดกันระงมทั่วบ้านทั่วเมืองเลยล่ะค่ะ
อย่าทำอย่างนี้เลยนะ ฉันขอร้องล่ะ ถ้าฉันทำอะไรไม่ดีหรือพี่สาวจะทำอะไรไม่ดีฉันขอโทษนะ
นอกจากนั้นโพลสำรวจจากหลายๆสำนักก็ยังจัดอันดับให้เธอเป็นนางเอกยอดนิยมที่ประชาชนรักเป็นอันดับต้นๆอยู่เสมอเพราะด้วยการวางตัวดีไม่มีข่าวเสียหายจึงทำให้เธอได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าหญิงคนใหม่แห่งวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนด้วยล่ะค่ะส่วนเธอคนนี้ก็จัดได้ว่าเป็นนางเอกแม่เหล็กอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงไทยสำหรับสาวนุ่นวรนุชที่ถูกจัดได้ว่าเป็นนางเอกที่เรียกเรตติ้งละครเฉลี่ยสูงสุดของวิกหมอชิตในรอบสิบปีที่ผ่านมาเลยล่ะค่ะและบทบาทที่เธอถนัดที่สุดก็คงหนีไม่พ้นบทดราม่าเจ้าน้ำตาที่ทำให้สาวนุ่นได้รับฉายาราชินีดราม่าไปครอบครอง
เป็นผู้หญิงของคุณเพื่อแลกกับเงินสิบล้านบาท จะได้พ้นจากสัญญาบ้าๆบอๆนี่สักที
ปัจจุบันสาวนุ่นก็ได้หมดสัญญากับทางวิกหมอชิตและได้กลายเป็นนักแสดงอิสระไปอีกหนึ่งคนแล้วค่ะล่าสุดสาวนุ่นก็ประเดิมด้วยการรับบทสุดแรงกับบทบาทของลำยองในละครเรื่องทองเนื้อเก้าซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการพลิกบทบาทของสาวนุ่นเลยก็ว่าได้ซึ่งงานนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะว่าเธอจะยังคงความเป็นนางเอกแม่เหล็กที่สามารถเรียกเรตติ้งให้กับละครได้อย่างถล่มทลายอยู่หรือเปล่าค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวของนางเอกแม่เหล็กแห่งวงการบันเทิงไทยที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ยังไงก็สิบบันเทิงห้าก็ขอเป็นกำลังใจและขออวยพรให้พวกเธอทั้งหลายเป็นขวัญใจของประชาชนและดำรงตำแหน่งนางเอกแม่เหล็กแห่งวงการบันเทิงไทยไปให้ได้นานๆเลยนะคะ
สนับสนุนโดย Friday แคตตาล็อกขายตรงถึงบ้านคุณ ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า Dettol High Performance for Men.